สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูนุกนิกอีกเช่นเคยค่ะ ในชั่วโมงวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ เด็กๆค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือเรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ จากรูปนะคะเด็กๆก็คือกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพืชแล้วก็กลุ่มสัตว์ค่ะเมื่อเราสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่โรงเรียนหรือว่าในท้องถิ่นนะคะ ก็จะพบสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดนะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะ จำแนกนะคะเป็นกลุ่มแบบง่ายๆนะคะ โดยดูลักษณะจากภายนอกค่ะ อย่างเช่นพืชนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีส่วนประกอบของรากลำต้นใบดอกผลเมล็ดเป็นต้นค่ะ ส่วนสัตว์นะคะก็จะมีตา มีหู จมูก ปาก ขา และเท้าเป็นต้นค่ะ ซึ่งลักษณะภายนอกที่แตกต่างกันของพืชและสัตว์นะคะจะช่วยให้พืชและสัตว์เนี่ยดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมต่างๆได้อย่างเหมาะสมค่ะ สิ่งมีชีวิตบนโลกนะคะจะมีจำนวนมากมายค่ะ นับล้านล้านเป็นล้านชนิดเลยค่ะนักเรียนค่ะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์นะคะก็ได้จัดจำแนกค่ะสิ่งมีชีวิตไว้หลายกลุ่มด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์นะคะ แล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์ค่ะ ซึ่งกลุ่มขออภัยค่ะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตแต่ละกลุ่มนะคะ ต่างก็อาศัยอยู่รวมกันค่ะในทุกบริเวณของโลกค่ะ นักวิทยาศาสตร์นะคะจึงจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตไว้เป็นกลุ่มค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการศึกษาเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างๆค่ะ ซึ่งการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตเป็นกลุ่มนะคะ จะทำได้โดยการจัดสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่มีลักษณะและกระบวนการการดำรงชีวิตเหมือนกันนะคะ ให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ และจัดสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันนะคะ ให้อยู่คนละกลุ่มนั่นเองค่ะ อย่างเช่นในกลุ่มสัตว์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตา ขา เท้านะคะ ปาก หู แล้วก็มีอะไรอีกหางเป็นต้นนะคะ ส่วนในกลุ่มพืชนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยลำต้น ผล ใบ ดอก เป็นต้นค่ะ ในส่วนของการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตของกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์นะคะ จะใช้เกณฑ์ของลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิตค่ะ ก็คือการมีส่วนประกอบนะคะของรากลำต้นใบดอกและผลค่ะ ซึ่งถ้ามีรากลำต้นใบดอกและผลนะคะ เราจะจัดเป็นกลุ่มของพืชนั่นเองค่ะ อาจจะอย่างเช่นนะคะ ส่วนประกอบของต้นกล้วยนะคะก็จะมีลำต้นมีใบมีผลแล้วก็มีดอกค่ะ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือต้นมะเขือค่ะต้นมะเขือนะคะก็จะประกอบไปด้วย ใบนะคะผลกิ่งดอกลำต้นเป็นต้นค่ะเด็กๆ และตัวอย่างถัดมานะคะก็คือต้นบัวนะคะหรือว่าดอกบัวซึ่งส่วนประกอบของต้นบัวนะคะก็จะได้แก่ลำต้นนะคะ ใบ ดอกนะคะแล้วก็ผลค่ะซึ่งผลของบัวนะคะก็จะรับประทานได้ค่ะเด็กๆอร่อยมากๆเลยเด็กๆเคยรับประทานกันไหมเอ่ย แล้วก็ต้นแหนนะคะซึ่งจะมีส่วนประกอบก็คือใบค่ะ ในส่วนของกลุ่มสัตว์นะคะก็จะมีอวัยวะต่างๆนะคะอย่างเช่นตาหูจมูกปากขาและเท้านะคะหรืออาจจะเป็นปีกหางครีบเป็นต้นค่ะซึ่งถ้ามีอวัยวะต่างๆเหล่านี้นะคะเราจะจัดให้เป็นกลุ่มของสัตว์นั่นเองค่ะ จากรูปนะคะเด็กๆรูปแรกเลยก็คืออะไรลูก กบใช่ไหมคะซึ่งอวัยวะของกบเนี่ยก็จะได้แก่ตาปากเท้าแล้วก็ขาค่ะ สัตว์ชนิดที่2นะคะก็คือกระต่ายนั่นเองค่ะซึ่งอวัยวะ ของกระต่ายนะคะก็จะได้แก่ปากนะคะจมูกหูตาขาและเท้าค่ะ สุดท้ายนะคะเด็กๆคือตัวอะไรเอ่ย ซึ่งก็คือกิ้งก่านั่นเองค่ะซึ่งอวัยวะของกิ้งก่านะคะก็จะได้แก่ตาปากขาเท้าและหางนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเด็กๆก็คือเกณฑ์การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะซึ่งจะแบ่งออกเป็นการสร้างอาหารด้วยตัวเองนะคะการสร้างอาหารด้วยตัวเองของกลุ่มพืชเนี่ยก็คือจะใช้ใบสีเขียวนะคะแผ่กว้างที่มีคลอโรฟิลล์นะคะช่วยรับแสงจากดวงอาทิตย์มาใช้ในการสร้างอาหารนั่นเองค่ะ และในกลุ่มสัตว์นะคะกลุ่มสัตว์เนี่ยจะไม่มีคลอโรฟิลล์นะคะจึงไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ค่ะซึ่งในกลุ่มสัตว์นะคะเขาจะกินพืชและสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนั่นเองค่ะ สำหรับการเคลื่อนที่ด้วยตัวเองนะคะกลุ่มพืชเนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งด้วยตัวเองได้ค่ะและในกลุ่มสัตว์นะคะจะเคลื่อนที่ได้ค่ะจะเคลื่อนที่เพื่อไปหาอาหารนะคะแล้วก็หลบหลีกศัตรูได้ค่ะ จากตัวอย่างนะคะรูปนี้เนี่ยเด็กๆจะเห็นว่าใบไม้นะคะแผ่กว้างรับแสงแดดจากดวงอาทิตย์เพื่อสร้างอาหารนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะจะเป็นรูปเสือใช่ไหมลูกเสือนะคะจะวิ่งไล่จับเหยื่อที่กำลังวิ่งหนีนะคะก็คือกลุ่มสัตว์เนี่ยจะ กลุ่มสัตว์นะคะก็จะจับกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนะคะ และก็ตัวอย่างถัดมาค่ะก็คือยีราฟนะคะยืดคอกินใบไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆค่ะสำหรับกลุ่มที่3นะคะก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิต กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะ ซึ่งการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตโดยลักษณะภายนอกแล้วก็การดำรงชีวิตเป็นเกณฑ์เนี่ยจะช่วยให้เรานะคะจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะคะก็คือกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ค่ะแต่สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในธรรมชาตินะคะยังมีอีกมากมายเลยนะคะที่เรายังไม่รู้จักค่ะและไม่สามารถจัดเข้ากลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ได้นะคะ จากรูปนะคะรูปแรกเลยนะคะก็คือ เห็ดใช่ไหมคะเห็ดที่ขึ้นตามขอนไม้นะคะเห็ดเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะที่เจริญเติบโตบนพื้นดินในป่าค่ะ และถัดมาค่ะนี่ก็คือรูปขนมปังใช่ไหมคะที่มีราขึ้นเต็มเลยนะคะก็คือขนมปังเนี่ยวางทิ้งไว้นานหลายวันนะคะจนเกิดรานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเด็กๆกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะก็จะได้แก่เห็ดราเป็นต้นค่ะ ในส่วนของสิ่งมีชีวิตนะคะที่ไม่สามารถจัดจำแนกเข้ากลุ่มพืชหรือว่ากลุ่มสัตว์ได้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นเห็ดราแล้วก็จุลินทรีย์ค่ะเดี๋ยวเรามาดู ภาพแรกกันเลยนะคะเด็กๆก็คือภาพเห็ดนะคะเห็ดเนี่ยจะสามารถพบได้บนพื้นดินนะคะหรือว่าอาจจะเป็นบนขอนไม้นะคะและถัดมาค่ะเด็กๆแบคทีเรียนะคะซึ่งแบคทีเรียเนี่ยก็เป็นจุลินทรีย์ประเภทหนึ่งค่ะซึ่งจะพบได้ทั่วไปนะคะทั้งในอากาศในน้ำและพื้นดินค่ะและสุดท้ายนะคะรานะคะสามารถ พบในบริเวณที่มีซากสิ่งมีชีวิตนะคะแล้วก็มีความชุ่มชื้นค่ะอย่างเช่นราที่ขึ้นบนขนมปังนั่นเองค่ะ สำหรับเห็ดรานะคะก็เป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตค่ะเมื่อพืชและสัตว์นะคะตายลงไปนะคะแล้วก็หรืออาหารนะคะที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ในที่ชุ่มชื้นนะคะ และสปอร์ของเห็ดราเนี่ยก็จะล่องลอยอยู่ในอากาศนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะตกลงบนซากของสิ่งมีชีวิตนะคะหรือว่าเศษอาหารเหล่านั้นค่ะและหลังจากนั้นนะคะก็จะเกิดการงอกเป็นเส้นใยนะคะ ซึ่งเห็ดรานะคะก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีทั้งประโยชน์และก็โทษต่อมนุษย์ค่ะเห็ดหลายชนิดนะคะสามารถนำมาประกอบอาหารได้ค่ะอย่างเช่นเห็ดโคนนะคะเห็ดนางฟ้าเห็ดฟางนะคะแล้วก็หรือเห็ดบางชนิดเนี่ยก็จะมีสรรพคุณทางยาแล้วก็เป็นอาหารเสริมได้อีกด้วยค่ะอย่างเช่นเห็ดหลินจือนะคะแต่ว่าเห็ดหลายชนิดเนี่ยก็จะมีพิษไม่สามารถรับประทานได้ค่ะอย่างเช่นเห็ดอะไรบ้างคะเด็กๆที่มีพิษ อย่างเช่นนะคะ เห็ดขี้ควาย เห็ดกระถินเป็นต้นค่ะ อย่างราบางชนิดนะคะ ก็ยังถูกนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ค่ะ อย่างเช่นนะคะนำมาผลิตยาปฏิชีวนะนะคะ แล้วก็ราอีกหลายๆชนิดเนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่อมนุษย์ด้วยค่ะ อย่างเช่นราในถั่วลิสงนะคะ และสุดท้ายค่ะเด็กๆก็คือจุลินทรีย์นะคะ ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กค่ะ ที่เราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ เด็กๆต้องส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เท่านั้นนะคะ ถึงจะมองเห็นจุลินทรีย์ได้ ซึ่งจุลินทรีย์นะคะก็มีจำนวนมากค่ะ เด็กๆจะพบได้ทุกบริเวณของโลกเลยนะคะ ทั้งบนบก แล้วก็ในน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดน้ำทะเลนะคะ หรือว่าอาจจะล่องลอยอยู่ในอากาศนะคะ ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยก็จะมีทั้งประโยชน์นะคะแล้ว ประโยชน์ของมันนะคะก็อย่างเช่นแบคทีเรียในนมเปรี้ยวนะคะ และจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายนะคะ ก็จะก่อให้เกิดโรคกับมนุษย์นะคะ แล้วก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆค่ะ อย่างเช่นแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคปอดบวมนะคะ วัณโรค หรือว่าอาจจะเป็นอหิวากตโรคนั่นเองค่ะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เด็กๆก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในชั่วโมงหน้านะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ